ค่ารักษา ดื้ออินซูลิน อินซูลินทำให้เกิดค่าใช้จ่ายที่หลายคนไม่ทันตั้งตัว วันนี้ต่อจะมาแบบแยกโรคและแยกประเภทค่าใช้จ่ายนะครับ ว่าคุณต้องเตรียมเงินเท่าไหร่บ้าง 1. เบาหวาน 30,000 ถึง 50,000 บาทต่อปี ค่ายาเม็ด ลดน้ำตาลในเลือด 5,000 ถึง 10,000 บาทต่อปี ค่าอินซูลิน กรณีเริ่มฉีด 10,000 ถึง 20,000 บาทต่อปี เจาะเลือดและตรวจสุขภาพประจำ 3,000 ถึง 5,000 บาทต่อปี ปรึกษาแพทย์และโรงพยาบาล 5,000 ถึง 15,000 บาทต่อปี โรคหัวใจและหลอดเลือด 100,000 ถึง 300,000 บาท เอ็กโคหัวใจและตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ 10,000 ถึง 20,000 บาท รักษาและการใส่บอลลูนหรือผ่าตัดบายพาส 200,000 ถึง 300,000 บาท ยาและฟื้นฟูสมรรถภาพหัวใจ 20,000 ถึง 50,000 บาทต่อปี ไตวาย 500,000 ถึง 1 ล้านบาทต่อปี ไต 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ 400,000 ถึง 700,000 บาทต่อปี ป้องกันภาวะแทรกซ้อน 50,000 ถึง 100,000 บาทต่อปี ผ่าตัดปลูกถ่ายไต 300,000 ถึง 600,000 บาท ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่นะครับ ยังไม่รวมค่าเดินทาง ค่าพักฟื้น ค่าหยุดงานที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ สุขภาพของเรามีค่านะครับ ป้องกันดีกว่ารักษา ฉะนั้นเริ่มปรับพฤติกรรมตั้งแต่วันนี้นะ คุมอาหาร ออกกำลังกาย หมั่นตรวจสุขภาพ อย่าให้โรคถามหาเรานะครับ